วันนี้เราจะมาลองเมนูฮิตใน TikTok ที่ลองแล้วบอกเลยว่าว้าวจริง จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ ไม่อยากเชื่อว่าเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนกรีกโยเกิร์ตให้เป็นชีสเค้กได้ หรือแม้แต่ skill การทำอาหารที่เป็นศูนย์ ก็ยังทำออกมาได้อร่อยเกินคาด มาดูกันว่าใน TikTok เนี่ยเขามีเมนูฮิตเมนูไหนกันบ้าง ไปลองกัน เมนูนี้ท็อปให้ 9.5 9.6 9.8 เลยอะ ทุกคนวันนี้เราจะมาลองเมนูฮิตใน TikTok คือบางเมนูเนี่ยท็อปเห็นใน TikTok แล้วมันแบบ ดู <gasps> น่ากินมาก ส่วนบางเมนูเนี่ยมองเห็นแล้วแบบ เอ๊ะ มันจะได้จริงเหรอ แบบมีความคิดมีความสงสัยว่า เอ้ย มันใช่เหรอ ว่าแต่จะมีเมนูอะไรบ้าง มันจะเยี่ยมจริงไหม เดี๋ยวเรามาลองไปด้วยกันทุกคน
เริ่มเลยเหรอ
เริ่มเลย มันมีเมนูหนึ่งที่ชอบแบบ เอ้ย สงสัยมากเลยเดี๋ยวหยิบมาเป็นเมนูแรกเลย เมนูแรกยังเห็นเป็นกระแสช่วงนี้อยู่เลย นั่นก็คือมะพร้าว และเป็นเมนูที่ง่ายมากด้วยก็คือมีมะพร้าวแล้วก็เจ้าแผ่นเมี่ยง คือเขาบอกว่าการใส่แผ่นเมี่ยงอะลงไปในน้ำมะพร้าวอะมันจะเพิ่มเนื้อมะพร้าว สงสัยนะครับคิดว่าคนคิดอะอยากกินเนื้อมะพร้าวแบบเยอะๆ เพียงที่คุณมีมะพร้าวแล้วก็เติมแผ่นเมี่ยงลงไป คุณจะได้เนื้อมะพร้าวอ่อนเพิ่มขึ้น จริงเหรอ เมนูนี้ง่ายที่สุดในทุกเมนูที่ท็อปหามาแล้วแหละ แต่ว่ามันจะยากตรงที่ว่าท็อปเนี่ยไม่มีความสามารถในการปอกมะพร้าว มันจะยากตรงนี้แหละ เอามือออก แล้วมันจะตรงไหมล่ะ โอ้ยลึกเกินกะน้ำหนักไม่ถูกอ่ะ ไม่คิดว่ามันจะลงไปลึกขนาดนี้ อดกินน้ำ โอ้ อ้าวก็ไม่ได้ยากนี่นะ เปิดออกฝาเลยนี่เป็นฝาเปิดมาปุ๊บ โอ้ไม่ได้ยากไม่ได้ยาก มันล้นมากเดี๋ยวท็อปจะต้องดูดน้ำออกก่อน ทำไมมันไม่หวานอ่ะ มันเป็นน้ำแบบอมเปรี้ยวๆนิดนึงอ่ะ แล้วมันจะอร่อยไหมเนี่ย คือมะพร้าวอ่ะ
คือคนอื่นหวานหมด
แต่ของเรามันออกเปรี้ยวๆนิดๆอ่ะ แล้วเขาก็ยัดเจ้าสิ่งนี้ลงไปนี่แผ่นเมี่ยงปึ้ม คือแผ่นเมี่ยงพอมันโดนน้ำอ่ะทุกคนมันก็จะแบบว่าค่อยๆแบบยวบยวบยุบยุบตัว กดลงไป ชุบ ชุบ และรอเพียงประมาณ5นาที10นาทีได้แหละทุกคนเราก็จะได้กินเนื้อมะพร้าวแล้ว ระหว่างรอท็อปว่าเนื้อมะพร้าวอ่ะพอเราขูดออกมามันจะน้อยหรือเปล่าเขาก็เลยหาวิธีในการเพิ่มเนื้อมะพร้าวให้มันเยอะขึ้นระหว่างรอขอชิมก่อน
ว่าจะเหมือนกับเนื้อหรือเปล่า
ใช่เราจะได้เอามาเปรียบเทียบกันไง นี่เนื้อของจริงมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะทุกคนมันจะมีความเป็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราขอชิมก่อน อร่อยท็อปว่าเนื้อมันอร่อยกว่าน้ำอีกนะ ได้หรือยังเนี่ย อ่ะแบบนี้คือยังไม่ได้คือถ้าได้แล้วมันจะเนื้อยุ่ยๆกว่านี้ทุกคนเราก็ต้องจุ่ม
มันจะได้เหมือนเนื้อมะพร้าวจริงอะเหรอ
ใช่จุ่มแช่เพิ่ม ผ่านไป15นาทีท็อปว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้มันจะต้องยุ่ยกว่านี้ทุกคน
แต่บอกแป๊บเดียวไง
ไม่แป๊บแล้วมาดูแบบมันไม่เปลี่ยนเลยอ่ะจริงๆมันต้องแบบยุ่ยๆมันจะออกยุ่ยๆกว่านี้อันนี้มันน่าจะดูเหนียวเหนียวอยู่เลยอ่ะแบบนี้กินไปยังไม่เหมือนมะพร้าวแน่ๆเลยดูดิ
ต่ออีก
รออีก15นาทีนะ โอเค30นาทียุ่ยเป็นผงเลยอ่ะเนี่ยมันมีแบบ
มันมีมันรังนกแล้วมั้งเนี่ย
ใช่มันมีแบบแตกๆแล้วน่าจะได้แล้วล่ะทุกคน ฮึบ นี่ก็คล้ายเดิมอยู่นะอ่ะชิม มันเหมือนเนื้อมะพร้าวยังไงอ่ะ
ไม่เหมือนเหรอ
ไม่เหมือนอ่ะผมว่ามันไม่เหมือนอ่ะ คือมันต้องนานกว่านี้อีกอ่ะมันคือมันดูดน้ำมะพร้าวเข้าไปก็จริงแต่ว่า texture มันก็ยังไม่เหมือนมะพร้าวอยู่ดีอ่ะอ่ะปาล์มลองชิมดู วุบเป็นไงคุณปาล์ม
เหมือนนะ
จริงเหรอ
จริง
ลองใหม่นะ
มันก็คล้ายอยู่นะ คล้ายไหมแต่ผมว่ามันคล้ายมากเลยนะแต่มันยังไม่ถึงกับ100%แต่มันก็คล้ายมากอะ
มันมีความคล้ายอยู่แต่ว่าผมว่ามันมีกลิ่นแป้งนิดๆอ่ะ
นี่กินแป้งขออีกคำ
ผมว่ามันมีความแบบมีกลิ่นแป้งอ่ะ
อืมถ้าพอกินคำใหญ่ๆหน่อย
ใช่ไหม
จะมีความแป้งนิดนึง
อาจจะเป็นเพราะเราตัดชิ้นใหญ่ไปมะพร้าวจริงๆมันไม่มีชิ้นยาวขนาดนั้นเนาะแต่ถ้ากินเป็นชิ้นเล็กๆสั้นๆน่ะท็อปคิดว่ามันเหมือนอยู่ทุกคนแต่ว่าอันนี้กินเข้าไปเยอะอ่ะรู้สึกว่ามันมีแบบปลายๆที่มันเป็นกลิ่นแป้งๆนิดๆอ่ะส่วน texture ถ้ามะพร้าวเนื้อมะพร้าวเต็มร้อยอ่ะอันเนี้ย70ทุกคนท็อปคิดว่ามันมีความแบบหยุ่นเหมือนกันแต่ว่ามันยังไม่ถึงกับ
ไม่เต็ม 100%นะ
ยังไม่เต็ม 100% แต่ว่าถ้าสมมติว่าคนที่ต้องการอยากกินเนื้อมะพร้าวเพิ่มขึ้นอ่ะเอามาแช่แบบเนี้ยแก้ขัดเขาว่าโอเคอยู่เนาะ กินเนื้อมะพร้าวไปด้วยแล้วดูดน้ำไปด้วยอย่างเงี้ยโอ้เขาก็ว่าไม่แย่นะแต่ว่ามันยังไม่เป๊ะ มันน้ำมะพร้าวท็อปอะไม่อร่อยเลยเอาจริงถ้าน้ำมะพร้าวมันหวานมันอาจจะดูดเส้นลงไปแล้วมันอาจจะแบบ
หวานหวานกบ
หวานเหมือนเนื้อมะพร้าว ใช่แต่ว่า
แต่ผมว่าของเรามันแอบเปรี้ยวมันยิ่งกบนะกลิ่นแป้งก็เลยน้อยกว่าคนอื่นอีก
หรอ แต่ว่าน้ำมะพร้าวของท็อปไม่อร่อยเลย เมนูมะพร้าวเทียมให้ 6.5 คะแนนครับทุกคน เมนูต่อไปเห็นแล้วแบบน่ากินมากทุกคนเป็นเมนูชีสเค้กที่ไม่ใช้ชีสเค้ก เขาใช้แค่2อย่างนี้นี่กรีกโยเกิร์ตแล้วก็บิสคอปแค่นั้นเอง2อันนี้เราก็จะได้ชีสเค้กแล้วเหรอจริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอทำก็ง่ายแต่ว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึง คือเขาจะใช้อันนี้กรีกโยเกิร์ตนะทุกคนดูดิแล้วก็เอาบิสคอปมาปักปักปักเข้าไปในกรีกโยเกิร์ตเลย บิสคอปก็เป็นคุกกี้ที่แบบอร่อยมากเป็นแบบคาราเมลน้ำตาลทรายแดงอ่ะ
ใช่เหรอน้ำตาลทรายแดง
คิดว่ามันเป็นแบบนั้นไงเพราะว่ากินแล้วมันรู้สึกแบบนั้นไงโอ้แค่ได้กลิ่นก็หอมแล้วอะ เราก็เอาบิสคอปเนี่ยแค่นี้ปัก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 ลงไปให้ทั่วก็คือกด ปื๊บเหมือนลงลิฟต์อะทุกคนปุ๊บ ตืดนี่ ปื๊ด กดง่ายมากเพราะว่าเนื้อโยเกิร์ตมันนิ่มมากปุ๊บแล้วก็ปิดฝาลงไปแบบนี้ปุ๊บ แค่นี้แหละทุกคนแต่ว่าอันนี้บิสคอปมันน้อยไปหน่อยแล้วก็เอาอันเนี้ยไปแช่ตู้เย็นรอ1วันเราก็จะได้กินชีสเค้กแต่ว่าเราก็ทำไว้แล้ว1คืนเป็นรสชาติที่อร่อยกว่าด้วยอันนี้จะเป็นชีสเค้กที่ยิ่งอร่อยขึ้นเพราะว่ามันมีแยมแบบแยม mixed berry ทุกคนอันนี้มันเป็นรสแบบทั่วไป คือบิสคอปเนื้อที่ถูกปักลงไปลึกๆอะทุกคนเนื้อมันจะแบบนุ่มๆเหมือน
กระจายออกเงี้ย
ขนมปังอะทุกคนอันนี้เดี๋ยวตักออกมาก่อน ว้าวมันดูนิ่มมากเลย เนี่ยมันเหมือนชีสเค้กจริงๆทุกคนเนื้อบิสคอปที่อยู่ข้างในเนี่ยมันแตกออกมาเป็นแบบเหมือนเนื้อเค้กแล้วว่าแล้วก็ตักลงไปลึกหน่อยก็จะเจอแยมด้วยโอ้โหคำนี้นี่มันแบบสุดยอด
มันจะเหมือนชีสเค้กจริงไหมอ่ะ
ลองเลยดี หุย ดีมากเลยอะปาล์มปกติเอาพูดจริงๆเลยไม่ค่อยชอบกินกรีกโยเกิร์ตมันจะมีความแบบเปรี้ยวๆมีความแบบ
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยกินแล้วแบบไม่ใช่ทางของเราแต่ว่า ใส่บิสคอปเข้าไปปุ๊บ
มันกลายเป็นชีสเค้กไปแล้ว
มันกลายเป็นทางของเราเลยอะทุกคน
อืม
คำว่ากรีกมันหายไปเลยอ่ะมันแบบโอ้ยใช้กรีกโยเกิร์ตจริงเหรอ มันอร่อยมากทุกคนแต่ถามว่ามันเหมือนชีสเค้กไหมท็อปคิดว่ายังไม่เพราะว่าชีสเค้กมันจะมีความแน่นๆใช่ไหมแต่อันนี้มันคือยังมันนิ่มแต่ว่า
หรือว่าเขาต้องแช่ freeze
เป็นไปได้นะแต่อันนี้คือเราชอบอันนี้คือท็อปแช่ช่องใช่แช่ช่องธรรมดาเนื้อมันก็เลยดูแบบนิ่มๆเละๆหน่อยแต่ว่าท็อปชอบทุกคน
แช่ช่องธรรมดา
แต่ท็อปว่ามันจะต้องเป็นสูตรที่มีแยมแบบนี้แหละมันถึงจะอร่อยคือถ้ามันมีแค่บิสคอปกับแบบเนี้ยอันเนี้ยท็อปคิดว่ามันยังแบบยังไม่ complete มันจะต้องมีแยมด้วยอ่ะมันถึงจะแบบว้าวเลยอร่อยจริงเมนูเนี้ย เมนูนี้ใน TikTok ท็อปให้นะทุกคน อร่อยมาก อ๋อ นี่ดูเหมือนชีสเค้กไหมทุกคนแต่เขาคิดว่าเขาอาจจะเอาไปแช่ช่อง freeze ป้าปามมันถึงจะแบบเนื้อมันจะอาจจะแน่นขึ้นแต่อันนี้เราแช่ช่องธรรมดา
แต่ว่าถ้าฟรีซเลยก็ห้ามแข็งอ่ะมันต้องแบบแค่แน่นๆอ่ะ
ใช่ไหมเมนูนี้ท็อปให้ 9.5 9.6 9.8 เลยอะ 9.8 เลยคุณจะลืมคำว่ากรีกโยเกิร์ตไปเลยที่มันแบบออกแนวเปรี้ยวๆอะไรเงี้ย 9.9 เลยอะนี่ 9.9 เลย เมนูต่อไปนี้มี10คนเขาก็บอกว่าเมนูนี้ไม่ผิดหวังทั้ง10คนเลยเป็นเมนูที่แบบอร่อยมากและก็ประหยัดงบด้วยนะชื่อเมนูว่าข้าวขยำหอมแดงคือเมนูเนี้ยทุกคนบอกว่าอร่อยอร่อยอร่อยไม่รู้จะอร่อยยังไงอะท็อปก็เลยแบบอยากลองอะเพราะว่า10เสียงก็บอกว่าอร่อยทั้ง10เสียงเลยไม่มีใครบอกว่าไม่อร่อยเลยจริงๆ ขั้นตอนคือเราซอยหอมแดงไว้ก่อน
ไม่เขาไม่ให้ซอยแบบนี้ไม่ใช่หรอเขาซอยแบบใหญ่กว่านี้อยู่นะซอยแบบไม่ตั้งใจซอยไม่ตั้งใจซอย
ซอยแบบใด อ้าวเหรอ เป็นยังไงซอยแบบไม่ตั้งใจซอย
ก็คือไม่ต้องละเอียดไม่ต้องเป๊ะ
อ๋อโอเคไม่ต้องเป๊ะก็คือหั่นออกมาเฉยๆใช่ไหม เขาทำยังไงอ่ะ
เขาก็เอาอันนี้กดเลยกดให้มันแตกๆแล้วคราวนี้ก็สับๆแบบว่าให้เป็นชิ้นๆหน่อย
อ๋อกด อ๋อสับแบบอย่าง หยาบๆอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อโอเคเข้าใจละ
จะได้เคี้ยว
กดไม่ลง skill ทำอาหารก็ไม่เก่งเขาทำกันยังไงทำไมดูตบง่ายจังเลยแค่ตบโป๊ะก็แตกแล้วนี่ทุบก็แล้วก็ยังแข็งเหมือนเดิม อะไรมันก็ยากไปหมดสำหรับท็อปอะท็อปว่าเทคนิคมันคือการเปลี่ยนมีดมันต้องเอามีดใหญ่ๆใช่
เคล็ดลับเหรอ เขาก็กดลงไปแค่นี้เอง
มันเป็นที่ไหนล่ะปาล์มดูดิมันไม่บี้เลยเนี่ย อ่ะ ได้ไหมล่ะ
position อาจจะไม่ได้ ไม่เป็นไร
position อาจจะไม่ได้โอ้ยทำได้ไงอ่ะแบบนี้ทำได้ไงอ่ะ
ไม่ ยังเพิ่งด่าเอาแค่นี้
มันทำได้ไงอ่ะ
อ่ะ
มัน Amazing นะ
กดเถอะหนึ่งสองสาม
อ๋อ ทำยังไงอ่ะไหนบอกสูตรหน่อยสิ
ก็กดเอาแค่นั้นแหละ
เอาหรอแล้วทำไมผมกดไม่ได้
โอเคแล้วก็ซอยอ่ะ
โอเคคุณปาล์มกดให้แล้วแล้วก็หั่นหยาบๆใช่ไหม โอ้โห จากนั้นใช้ข้าวหอมมะลิเทลงไป หอมที่เราทำมาโอ้ไม่ค่อยสวยเลยสองเวอร์ชันเอาลงไปเลย จากนั้นก็พริกป่นใส่พริกป่นลงไปให้มันดูแซ่บ
โอ้ยเผ็ดไปป่ะเผ็ดไปป่ะ
ประมาณนี้แหละมันจะได้แซ่บแซ่บน้ำปลาร้าราดลงไป นี่และขาดไม่ได้เลยก็คือบีบมะนาวลงไป เพิ่มความเปรี้ยวแซ่บ ปิ๊ง ปี๊บ คลุกเคล้าให้เข้ากันโอ้ดูแซ่บมากเลยอะ ทอดไข่ โอ้ยไข่ดาวเยอะมันแตก ปาบโห ดูน่ากินจัง ลองแล้วนะสีมันแบบโอ้โห น่าจะอร่อยไม่ไหวเลยอะแบบอยากกินมากเลยอะสีมันดูแซ่บมากเลยอะทุกคน โอ้โห คือเป็นข้าวคลุกน้ำปลาร้าใส่หอมแดงโปะไข่เยิ้มๆรสชาติมันจะแซ่บแค่ไหนกันเชียว อร่อยจัง เอาจริงๆป่ะตอนทำไม่ได้ชิมเลยนะแล้วก็ไม่ได้คาดหวังเลยนะว่ามันจะรสชาติออกมาเป็นยังไงแต่ว่าอร่อย
ไม่ได้ตวงด้วย
ไม่ได้ตวงเลยอร่อย มันเป็นเมนูที่ทำง่ายมากเลยอะแล้วก็ หอมอะพอเราใส่อะจริงๆด้วยผมว่ามันต้องห้ามซอยแบบละเอียดมันต้องซอยแบบหยาบๆเพราะว่าเคี้ยวอะมันจะแบบมีหอมแดงให้กัดแบบเคี้ยวแล้วแบบกรึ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 บอร่อยมากมันแซ่บอะ
ถ้าแบบที่บ้านไม่มีอะไรง่ายๆเนาะจิ๊บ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 ปุ๊บปุ๊บทอดสื่อ
ใช่
เสร็จเมนูนี้อร่อยเลย
อันนี้อาจจะเผ็ดไปสำหรับทอมนิดนึงเพราะว่าใส่พริกเยอะไป ไหนลองชิมแบบที่ไม่มีไข่หน่อยคือเมื่อกี้ชิมกับที่มีไข่ตลอดเลยมันอร่อยมากเลยแต่ดูสีดิทุกคนมันดูแบบเป็นข้าวคลุก
ข้าวคลุกน้ำพริก
ใช่เหมือนข้าวคลุกน้ำพริกข้าวคลุกแห้งๆอ่ะ ไม่มีไข่ก็อร่อยแต่การที่มีไข่อ่ะมันทำให้แบบ
มัน
มันเพลินมันอร่อยขึ้น เอาจริงไหมกินได้ทุกเช้าแล้วดูแบบทำง่ายด้วยนะไม่ต้องเอาไปผัดไม่ต้องเอาไปทำเลยแค่คลุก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 เสร็จ เนี่ยเห็นไหมกินไปเรื่อยๆก็จะหมดอีกแล้วสงสัยต้องไม่เอาของหวานมากินต่อแล้ว
ชีสเค้กเหรอเมื่อกี้
มันเพลินมากเลยนะ
น่าจะกินของคาวให้เสร็จก่อนเราจะไม่ต้องสลับไปสลับมามันอ้วน
ใช่ไหมมันอ้วนเนาะ ข้าวขยำหอมแดงท็อปให้10เลยเอาจริงมันเป็นเมนูที่แบบทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วย เป็นไปตามที่คนใน TikTok ทำแล้วบอกว่าอร่อยทุกคนมี10ให้10ท็อปนี่เสียงที่11อร่อยจริง เมนูนี้เมนูอร่อยจริงๆนะเนี่ยคือท็อปไม่รู้ว่าเผื่อใครไปทำตามแล้วบอกแม่อร่อยคือท็อปไม่รู้เขาใช้น้ำปลาร้าอะไรใช้น้ำปลาร้าอันนี้นะทุกคน
กับแค่นี้เลยมะนาวอร่อยเลยพริก
ใช่เพราะอันอื่นอ่ะน่าจะรสชาติเหมือนกันหมดยกเว้นน้ำปลาร้าเนาะ เมนูต่อไปเป็นเมนูที่ต้องไปหาซื้อมาแล้วหาซื้อยากมากเพราะช่วงนี้ฮิตและเป็นกระแสมากไปที่ไหนก็โซเอาแต่วันนี้มาได้แล้วเนี่ยนี่โยเกิร์ตเป็นโยเกิร์ตที่ใส่ข้าวเหนียวนิลทุกคนเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนข้าวเหนียวเป็นข้าวหมดเลยผสมลงไปอยู่ในโยเกิร์ตเป็นแบรนด์ที่กำลังมาแรงมากทุกคนท็อปไปถึง2วันกว่าจะได้กินนะทุกคนนี่
วันแรกเขียนว่า
วัน
วัตถุดิบหมดเฉพาะข้าวเหนียวนิลด้วยนะ
ใช่วันที่2ไปปุ๊บโยเกิร์ตหมดแล้ววัตถุดิบที่หมดขึ้นเต็มตารางเลยเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นอะไรโยเกิร์ตข้าวเหนียวนิลราคา59 บาทเอาจริงๆป่ะสูตรของเขาที่เขาบอกอร่อยมากอ่ะมันจะต้องหวาน0คุณปาล์มแต่ว่าด้วยความที่เราไม่รู้นี่ปาไปเลยหวาน4หวาน4ของเขาคือหวานปกตินะแต่ว่าที่
มีถึงหวานห้า
เอามีถึงหวาน5แต่เขาบอกว่าที่อร่อยมากๆเลยอ่ะคือหวาน0
แต่เราคิดว่าถ้าเป็นหวานสูตรเลยเราก็กินไม่ได้ป่ะมันก็คงเป็นโยเกิร์ตแบบเปรี้ยวๆเลยป่ะ
ใช่เหมือนกรีกโยเกิร์ตอะที่เขาไม่ค่อยชอบอะเขาคิดว่าหวานศูนย์เขาอาจจะไม่ชอบก็ได้นะเพราะเรามันเป็นสายเด็กอ้วนอยู่แล้วอะหวานมันต้องระดับหนึ่งถ้าหวาน
แต่ห้ามหวานมาก
แต่ห้ามหวานมากเชมมันจะอร่อยจริงหรือเปล่าทุกคน อร่อยนะ มันมีความแบบมี texture ของข้าวเหนียวนิลอะที่มันเป็นแบบกรุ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 บอะในโยเกิร์ตที่มันเป็นโยเกิร์ตปั่นนะทุกคนแต่สำหรับใครที่แบบไม่ได้ชอบกินโยเกิร์ตเลยนะเขาคิดว่าอาจจะครั้งแรกที่การที่ดูดเข้าไปอาจจะมีความรู้สึกแบบแปลกๆนิดนึงเพราะว่าโยเกิร์ตเขาอะมันเหมือนเป็นโยเกิร์ตสดใช่ปะที่เขาทำสดขึ้นมาเลยเนาะท็อปคิดว่าท็อปเลือกถูกนะที่ท็อปเลือกหวานสี่อะมันเป็นเหมือนประมาณว่าเรากินโยเกิร์ตกับข้าวเหนียวที่คิดว่ามันไม่สามารถเข้ากันได้อะแต่มันเข้ากันอะ
มันก็ไปด้วยกันได้ใช่ไหม
มันมีความแบบข้าวเหนียวเขามันไม่ได้เป็นก้อนเนาะมันเป็นแบบแตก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 อยู่ในโยเกิร์ตอะพอเราเคี้ยวแบบมันจะมี texture ทุกคำอะมันแบบกึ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 บแตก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 กึบกึบกึบ
ก็เปรี้ยวแล้วก็มีข้าวเหนียวเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงไหม
ไม่เหมือนข้าวเหนียวมะม่วงหวานกว่าคุณฟังแต่อันนี้คือแบบข้าวเขาไม่หวานนะแต่ตัวโยเกิร์ตอะที่เขาผสมมาแล้วเราอาจจะเลือกหวาน4ด้วยมั้งมันก็เลยแบบว่าท็อปว่าท็อปชอบอยู่นะในระดับหวาน4แต่สำหรับท็อปอาจจะไม่ถึงกับว้าวเพราะเราไม่ใช่สายโยเกิร์ตท็อปให้8 เต็ม 10รู้สึกว่าก็ว้าวอยู่หมายถึงว่าว้าวในแบบ texture ใหม่ๆอยู่นี่โยเกิร์ตข้าวเหนียวนิล เมนูต่อไปที่ฮิตใน TikTok คือเป็นการเอาเนยถั่วมาผสมกับ หม่าล่า คือหม่าล่าเนี่ยท็อปชอบกินอยู่แล้วแต่ว่าปั๊มไม่ชอบส่วนอันนี้ท็อปก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่าปั๊มชอบมาก
เอาผสมกันอาจจะกินกันได้ก็ได้เพราะว่าผมไม่ชอบกินหม่าล่า
ใช่ไหม มันอาจจะแบบมีความเนยถั่วตัดคุณปามอาจจะชอบก็ได้นะเขาบอกว่าการเอาเนยถั่วมาผสมกับหม่าล่ามันจะเพิ่มความอร่อยแบบคูณ10นี่นะทุกคนเราใช้เนยถั่วแต่ท็อปเลือกยี่ห้อถูกสุดเลยกระปุกเล็กด้วยเพราะว่าไม่ค่อยได้กินแล้วก็ควักออกมาอย่างนี้เลยปุ๊บ
แต่ถ้าเมนูนี้เนี่ยอร่อยไม่แน่นะอาจจะได้ซื้อ
ตายละได้กินบ่อยเลย
ไม่เยอะไปหรอนะ
ไม่เยอะไม่เยอะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำพริกหม่าล่าลงไปท็อปเขย่าให้ส่วนผสมมันเข้ากันในถุงก่อน โอเค
ถ้าเทมาไม่ใช่น้ำพริกหม่าล่าทำไงเนี่ย
ใช่สิ นี่ไง
มันเขียนว่าน้ำซุปชาบูอะ
ใช่ปะเนี่ยอ่ะเทดูเลยแล้วกัน จะได้รู้นี่ไงมันเป็นน้ำมันเหมือนน้ำมันหม่าล่า แต่ว่าท็อปว่าท็อปจะต้องตักเนื้อก่อนแป๊บนึงทำไมต้องทำอะไรเลอะเทอะจังเลย นี่แล้วก็ใส่พริกหม่าล่าลงไป
ไม่เยอะไปใช่ไหม
ท็อปใส่อะไรเยอะไปหมดเลยเนาะทุกคนว่าไหมก็เราไม่มีการชั่งตวงวัดอะใส่กระเทียมลงไป แล้วก็ต้นหอมผักชีเกลือพริกไทยต่างๆใส่เข้าไปให้ครบนะทุกคนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตามด้วยเกลือ เราจะรู้ได้ไงว่ารสชาติมันออกมาเป็นยังไงเนี่ยนี่ปรุงแบบไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย แล้วก็ตีให้เนยถั่วมันแตกตัวนิดนึงหุยมันดูซอสเหมือนซอสน้ำจิ้มเลยอะ
อันนี้ท็อปก็อาจจะใช้ผิดนะอันนี้คือเขาปรุงมีน้ำตาลมีอะไรหมดแล้วนะไม่ใช่แค่น้ำพริกหม่าล่าอย่างเดียว
ก็อาจจะอร่อยเลยก็ได้นะแบบสำเร็จเลยอะเอามาอาจจะลดขั้นตอนเราก็ได้นะคุณปาล์มไม่ต้องปรุงเยอะก็อร่อยแล้ว
ใช่
หลังจากนั้นขอชิมหน่อยใช้ตะเกียบเลยแล้วกัน อร่อยเวอร์อร่อยเวอร์
จริงเหรอเชื่อเลย มันอร่อยขนาดนั้นเลยใส่มั่วๆเลยนะ
อร่อยมาก ใช่ มีความเนยถั่วคุณปาล์มแต่ว่าคุณปาล์มไม่ชอบหม่าล่าคุณปาล์มก็จะบอกว่าไม่อร่อยหรอกใช่ไหม
คล้ายๆของจินดาอยู่นะ
ใช่ไหมเพราะมันมีความแบบก็เขาปรุงมันเหมือนจะสำเร็จแล้วอะท็อปว่านะถ้าทำสูตรตามท็อปไม่ต้องใส่น้ำตาลเพิ่มเลยเพราะท็อปคิดว่าอันนี้ก็หวานแล้วจริงๆ
อันนี้ก็มีน้ำตาล
ใช่ไหม
ใช่มีน้ำตาลใส่
จริงๆไม่ต้องใส่เพิ่มเลย
อร่อยนะ
อร่อยเลยแหละ
เหมือนน้ำจิ้มร้านดัง
ใช่สามารถเอาหมูจุ่มกินได้เลย จากนั้นเราก็จะใช้แผ่นเมี่ยงเนี่ยแหละมาทำเป็นเส้นทุกคนตัดเป็นเส้นๆแบบนี้ หลังจากนั้นก็เอาเส้นเนี่ยไปแช่น้ำร้อนได้เลยรอสุกปุ๊บเอามาคลุกกับน้ำจิ้มอันนี้ก็จะอร่อยแล้ว และนี่คือเส้นใหญ่ที่เราได้ทุกอย่างทำง่ายไปหมดแต่ว่ามันดูติดกันนะหรือไอตอนลงไปแล้วเราไม่ยอมคลี่ดีๆมันดูติดกันเป็นปึ้งเลย อะไรที่ดูง่ายก็ยากสำหรับท็อปได้แค่ต้มเส้นยังเป็นปึกเลย ไม่เป็นไรเพราะว่ามันน่าจะตีได้ตีให้แน่เห็นไหมตีให้มันแตกๆออกมาโอ้เป็นก้อนเลยหลังจากนั้นเนี่ยแหละเราก็เอาเส้นนั่นแหละลงไปในซอสหม่าล่าที่เราเตรียมไว้
โอ้โห ไม่ต้องกิน แล้วปริมาณซอสกับปริมาณเส้นต่างกันมากคือเข้มข้นไปปะเนี่ย
อ้าวจะได้เคลือบเลยไงท็อปว่าจะเป็นอีกเมนูที่หนึ่งที่แบบให้10แน่เลยอ่ะเป็นเส้น
ถ้าเอาไปผัดยิ่งน่าจะหอมนะครับ
โอ้อันนี้ไม่ต้องผัดเลยนะอันนี้ทำง่ายกว่านั้นอีกนะแค่คลุ
ไม่ถึงว่าเอาอันนี้ไม่ผัดอ่ะ
ก อ๋อไปผัดน่าจะแซ่บเนาะเนี่ยคุณบัมบอกว่าซอสผมเอามาเยอะดูดิผมคลุกแป๊บเดียวนี่
มันเข้มข้นเกิน
มันแบบโอ้โหเต็มคำอ่ะ โอ้โหดูน่ากินมากเลยอ่ะท็อปให้ชื่อเมนูว่าเส้นใหญ่ซอสหม่าล่าอะไรนะ
มันฉ่ำเกิน มันฉ่ำเกิน
ช่ำๆแล้วมันถึงอร่อย โอ้โห อร่อยปามอร่อยจังเลย ทุกคนไปทำตามทำได้เลยซื้อแค่นี้อันนี้ของแมคโครนี่แอโร่เลยนี่แล้วก็เนยถั่วแบบนี้จริงๆเกลือไม่ต้องใส่ก็ได้นะ
ใส่ต้องใส่นะมันแอบหวาน
นิดนึงเนาะแอบตัดหวานนิดนึงแล้วก็ใส่พวกเนี่ยต้นหอมผักชีเนี่ย จบเลย อร่อยมากแต่เผ็ดเลยอ่ะ เดี๋ยวนี้ท็อปมี skill ในการกินเผ็ดได้น้อยลงเยอะมากเลยทุกคน อร่อย
มันเข้มข้นเกิน
คือมันจะไม่เหมือนอันนี้ปาล์มมันจะไม่เหมือนเนยถั่วอย่างที่ปาล์มบอกพอเราไปกินร้านมันจะเป็นเนยถั่วแบบน้ำๆใช่ไหมแต่อันนี้มันเป็นแบบมันมีความหวานความเค็มความเนยถั่วตัดอะแล้วมาใส่กับซอสหม่าล่าโอ้อร่อยจริงอะ เราคิดว่าตอนนี้ท็อปได้สูตรน้ำจิ้มใหม่ละพอเวลาเรากินอะไรแต่อันเนี้ย ดูท็อปปรุงดิเหมือนกินน้ำจิ้มเล่นใช่เพราะว่าอัตราส่วนของท็อปปรุงขึ้นมาปรุงเยอะไปหน่อย
มันกินน้ำจิ้ม
เผ็ดชา แต่ว่าอร่อยมากเลยอ่ะคือท็อปชอบกินหม่าล่ามากๆทุกคนท็อปให้เป็นสูตรน้ำจิ้มที่อร่อยที่สุดเท่าที่ท็อปเคยกินหม่าล่ามาเลยเอาจริงนะแต่ว่า
ในเมืองอุบลละกันเรายังกินมาไม่เยอะ
ไม่ในทุกครั้งที่เคยกินเลยคุณปาล์มเพราะว่าผมว่ามันอร่อยจริงๆนะ
แต่ผมก็ว่ามันอร่อยเมื่อกี้ผมชิมแล้วอร่อยมาก ถึงฮิตใน TikTok ได้ไง
ใช่ไหม
มันอร่อยจริง
อร่อยจริงเนาะวันนี้ทำอะไรก็อร่อยหลายอย่างมากเลยอะยังไม่มีอันไหนที่แบบพลาดเลยอะทุกคนแค่มี2อย่างเนี้ยทุกคนสามารถกินหม่าล่าที่แบบอร่อยที่สุดได้เลยอะโดยที่แบบไม่ต้องไปหาซื้อกินเลยอะแค่เอานี้ผสมอันเนี้ยแล้วก็ใส่ได้ทุกอย่างเลยอะอร่อยเลย10อีกแล้วเมนูนี้สำหรับคนชอบหม่าล่าไม่พูดเยอะเลย10คะแนนเต็ม ดูดิเส้นหมดแล้วเนี่ยเหลือแต่น้ำจิ้มหม่าล่าเนยถั่วเมนูฮิตใน TikTok ให้10เต็ม10 เมนูสุดท้ายปิดท้ายด้วยของหวานกับมันญี่ปุ่นเพราะว่ากินเผ็ดมาแล้วลิ้นชาเลยตอนเนี้ย เมนูฮิตก็คือเขาจะทำการเอาชีสอ่ะยัดลงไปตรงกลางของมันหวานแล้วเขาบอกว่ามันรสชาติอร่อยมากมันหวานที่อร่อยอยู่แล้วจะอร่อยแบบคูณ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 ขึ้นไปเลยเพราะว่ากัดไปปุ๊บมันจะมีชีสอยู่ไส้ข้างในและเราก็ไปเผาจนได้สิ่งนี้มามันเผาญี่ปุ่น
ข้างในมันเป็นเยิ้มๆแบบของเขาแบบโอ
เยิ้มๆเลยปาล์ม้เยิ้มมากเราจะต้องทำการเอาชีสแท่งเจ้าตัวนี้ใส่ลงไปในมันเผาอันนี้
ย ตรงกลาง
ตรงกลางอุ้ยร้อน
พอดีกันเลย
ร้อนจะใส่ยังไง เดี๋ยวเราขอดูหน่อยว่าเนื้อมันน่ากินแค่ไหนโอ้โห ร้อนฉ่ำเลยอะปาล์มเหลืองอลาม เราลองเอายัดดูนะว่าได้ไหมอุ้ยยัดได้อยู่นะ นี่ โอ้
ยัดปุ๊บละลายปั๊บชีส
ใช่ แล้วกดลงไปปุ๊บ อุ้ย
รอแป๊บหนึ่งรอให้ชีสมัน
รอให้ชีสมันละลายเพราะว่ามันร้อนมาก ยัดจนปีเลยอ่ะทุกคนดูดิเนี่ยแตกเลยอ่ะ
มันจะทะลุแล้วเนี่ยทะลุแล้วด้วย
มัน ทะลุแล้วด้วยแต่ว่าถือนานไม่ได้มันร้อนนะทุกคนมันร้อน ทุกคนตอนนี้ครับเอาไปเวฟเพิ่มอีกนิดนึง
โอ้โห
ดูสิโอ้ยดูตรงนี้ดิฝั่งนี้ดิคุณผู้ชมดูดิ
แค่มันก็น่าจะอร่อยแล้วอะ
ใช่ กัดอย่างนี้ลิ้นพองแน่เลยอ่ะเราจะกินยังไงได้บ้างใช้ช้อนตัดเอาได้ไหม มาชิมชิมชิมเหมือนมันแล้วมีไส้ชีสแบบชีสทะลักกระปาม โอ้โหดูดิ มันไส้ชีสยืด กินแล้วนะ
เปล่าด้วย ไม่ร้อนหรอ
ผมสามารถกินของร้อนได้ มันญี่ปุ่นอร่อยเนาะ พอมันชีสมันมีความแบบเค็มๆยืดๆตัดๆอ่ะโอ้โห แล้วมันญี่ปุ่นอันนี้นะบอกเลยว่าหวานแบบหวานมากหวานหวานอร่อยมาก
มันแบบดองกี้
ใช่มันแบบดองกี้เลยคุณปาล์มมันเข้ากันสุดๆเลยอ่ะพอกัดไปปุ๊บมันมีไส้ชีสแบบเนี้ย ที่มันยืดๆอย่างเงี้ย เนี่ยโอ้โห อย่างอร่อยอ่ะใครเป็นคนกินเมนูนี้เนี่ยอร่อยจริง ทุกคนมันเป็น combination ที่เลิศมากจริงๆอยากจะใส่ไปใส่อีก2แท่งมันจะได้แบบยืดๆฉ่ำๆเนี่ยทุกคนดูดิไส้ชีสอ่ะมันเข้ากันสุดๆเลยอ่ะกับมันอ่ะดูดิโอ้โห ยืด ดีเนาะ เมนูนี้บอกตรงไม่รู้จะให้คะแนนเท่าไหร่คือมันเฉยๆอ่ะท็อปก็ให้10แล้วอ่ะทุกคนมันยังไม่ต้องใส่อะไรเลยข้าวมาเผาเฉยๆอ่ะก็ให้10แล้วอ่ะแค่มันก็ caramel slice แล้วอ่ะทุกคนแล้วก็มีชีสอีกอ่ะที่มันแบบยืดๆอ่ะมันก็เหมือนแบบเพิ่ม texture เข้าไปท็อปให้11คะแนนแล้วกันอันเนี้ยเอาจริงๆให้ชีสเพิ่มขึ้นอีก1คะแนนอะไรอย่างเงี้ยเป็น11คะแนนแล้วกัน ดี
อืมอร่อยมาก
อร่อยมากเลย
ใช่มันมีหอมชีสด้วยอะ
เห็นไหม
ปกติแค่มันหวานมันก็หอมอร่อยมากแล้วอะ
ใช่ก็บอกแล้วมันอย่างเดียวก็ให้10 คะแนนแล้วอะ
แล้วมันแบบมันไม่มาหักล้างกันเลยอ่ะมันมาส่งเสริม
ถูกมันส่งเสริมกันใช่มันไม่ได้แบบว่าถ้ามีชีสแล้วจะทำให้มันดูอร่อยน้อยลงไม่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นมันอร่อยอ่ะมันไม่รู้จะพูดอะไรมันอร่อยอ่ะแค่นั้นละอร่อยอ่ะ โอ้โหดูดิอันนี้ไม่แทบจะไม่มีมันเลยนะอันนี้เป็นชีสเลยนะ แต่เขาไม่รู้นะว่ามันขึ้นอยู่กับมันหรือเปล่าเพราะว่ามันอันนี้มันอร่อยมากจริงนะ
แต่อันนี้ไม่ใช่มันอันนี้อ่ะ <laughs> เพราะว่าอันนี้ซื้อชิ้นที่เผามาแล้วแยกจากร้านอื่นอ่ะชิ้นนี้ก็70
ใช่
บาทแล้วอ่ะ
ใช่แต่คิดว่าน่าจะเป็นมันเดียวกันนะ ใช่ไหม
คิดว่ามันเดียวกันนะ
อาจจะเป็นมันเดียวกัน
แต่แค่ให้เขาเผาให้
ใช่ อ่ะเห็นไหมคือแบบมาจะหมดลูกอีกแล้วมันมีอะไรกินไม่หมดบ้างเนี่ย ทุกคนมันเผายัดชีสเมนูฮิตใน TikTok 10 เต็ม 10เหลือแต่เปลือก
ไม่เหลืออะไรให้ดู
เหลือแต่เปลือกอะ ทุกคนทับว่าเมนูฮิต TikTok รอบนี้ไปลองตามได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนอร่อยเกือบทุกเมนูเลยอะทุกคนกินเกลี้ยงเกลี้ยงข้าวคลุกอันนั้นก็เกลี้ยงเกลี้ยงทุกอย่างเลยแล้วเราจะลดน้ำหนักได้ยังไงหน้าบวมไปหมดแล้วเนี่ย